ช่วงนี้มาติดตามบรรยากาศกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 นะคะวันนี้วันเข้าสู่วันที่ 12 ของการจัดกิจกรรมเรียบร้อยแล้วนะคะเรารายงานแล้วก็พาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศในทุกๆจังหวัดมาในแต่ละวันเนี่ยก็จะเห็นว่าทุกพื้นที่มีพี่น้องประชาชนมาร่วมบรรยากาศกันอย่างเนืองแน่นนะคะวันนี้จะพาไปดูที่พิษณุโลกค่ะก็มีพิธีรับธงนะคะในวันนี้ไปพูดคุยกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกันนะคะกับทางท่านผู้ว่าภูสิทธิ์สมจิตตอนนี้ท่านผู้ว่าอยู่กับเราแล้วนะคะสวัสดีค่ะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ สวัสดีครับท่านผู้ว่าครับ
สวัสดีครับ
วันนี้รับธงมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะ
ครับผม
ค่ะ บรรยากาศเป็นยังไงบ้างคะท่านผู้ว่าคะ
คือท่านผู้ว่า อุตรดิตถ์นะฮะท่านศิริลักษณ์บุปผาเจริญนะก็ พร้อมกับขบวนแห่ธงนะครับ ที่เดินทางมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์ก็มาส่งมอบให้บริเวณที่ว่าการอำเภอวัดโบสถ์ตอนเวลาประมาณ 11 โมง
ครับ
ครับก็จะมีพิธีรับมอบส่งมอบธงกันครับ
เห็นบรรยากาศเนี่ยคือท้องฟ้าสดใสมากๆค่ะท่านผู้ว่าคะอากาศร้อนไหมคะวันนี้ตอนช่วงที่ไปรับธงกันนะคะ
วันนี้สภาพอากาศในพื้นที่ของจังหวัด พิษณุโลกในช่วงนี้ก็มีเรื่องของฝนฟ้าอยู่เหมือนกันครับแต่ว่าเนื่องจากว่าช่วงเช้าเนี่ยก็มีอากาศครึ้มนะครับแล้วก็ไม่ร้อนเกินไปนักนะครับก็
ครับ
แสงสว่างอะไรต่างๆก็เหมาะสมทุกอย่างครับ
ค่ะ
ครับพี่น้องประชาชนชาวพิษณุโลกมีความตื่นตัวตื่นเต้นในการเข้าร่วมกิจกรรมยังไงบ้างครับเพราะวันนี้ได้รับธงมาอยู่ในพื้นที่จังหวัดเราแล้วครับ
เมื่อเช้านี้ผมรับมอบธงตราสัญลักษณ์ 72 ธงจากท่านผู้ว่าอุตรดิตถ์แล้วนะครับก็จะมีพี่น้องประชาชนในอำเภอวัดโบสถ์อำเภอพรหมพิรามแล้วก็ อำเภอชาติการนะครับเข้ามาร่วมในกิจกรรม ตรงนี้นะฮะหลังจากทำพิธีรับมอบธงสัญลักษณ์เสร็จปุ๊บเนี่ยขบวนธง ตราสัญลักษณ์ก็จะ เชิญไปตามเส้นทางแล้วก็ไปส่งมอบให้กับอำเภอเมืองนะครับที่บริเวณวิทยาลัยเทคนิคพิษณุโลกนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของท่านนายอำเภอเมืองนะครับเชิญธงสัญลักษณ์เข้าสู่เมืองไปมอบให้กับท่านนายกเทศมนตรีนครพิษณุโลก
ครับ
ที่สถานีรถไฟกลางเมืองพิษณุโลก แล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นขบวนแห่ของเทศบาลนครพิษณุโลกนะครับไปตามในเขตเมืองเลาะริมแม่น้ำน่านสวนชมน่านแล้วก็ จากนั้นเมื่อถึงบริเวณ พิพิธภัณฑ์ แพชาวแพนะครับก็จะส่งมอบให้กับท่านแม่ทัพภาค 3นะครับอัญเชิญผ่านเส้นทางเลาะริมน้ำน่านเข้าสู่หน้าวัดราชบูรณะนะครับแล้วก็เข้าสู่
อ๋อครับ
บริเวณหน้าวัดพระศรีมหาธาตุหรือวัดหลวงพ่อพุทธชินราชซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของชาวพิษณุโลก
ครับ
นะครับจากนั้นก็จะส่งมอบธงตราสัญลักษณ์ให้กับผม นะครับในการนำธงสัญลักษณ์เข้าประดิษฐ์เข้าเก็บไว้ ในพื้นที่ในจังหวัดพิษณุโลกที่บริเวณศาลาประชาคมศูนย์ราชการครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างฟัง
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยจุดที่รับมอบธง
ค่ะ
ครับ
ก็คือจุดที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองครับ
อ
ค่ะ อย่างที่ท่านผู้ว่าเล่ามาเมื่อสักครู่นี้ในแต่ละจุดที่ขบวนเคลื่อนผ่านเนี่ยก็จะเป็นแลนด์มาร์กนะคะเป็นไฮไลท์สำคัญของทางจังหวัดพิษณุโลกด้วยนะคะ
ืม อา ครับ
อย่างเช่น ริมน้ำน่านเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแลนด์มาร์คสำคัญของจังหวัดพิษณุโลก รวมไปถึงที่พระพุทธชินราชด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ เสียงตอบรับจากพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นยังไงบ้างคะ เพราะว่าในหลาย ๆ พื้นที่เนี่ยก็จะมีประชาชนมาช่วยกันตั้งจุดบริการเรื่องของน้ำดื่มเรื่องของอาหารให้กับคนที่เข้ามาร่วมกิจกรรมด้วยค่ะ อย่างพิษณุโลกเองเรามีเปิดโอกาสให้ประชาชนได้เข้าร่วมกิจกรรมในส่วนนี้ด้วยไหมคะ
เจตนาของ เมืองพิษณุโลกเนี่ยคือเราต้องการอัญเชิญธงสัญลักษณ์เข้าสู่เมืองอยู่แล้วครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้ร่วมเฉลิมฉลองครับ ในขบวนของท่านนายกเทศมนตรีเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า เป็นขบวนที่ผ่านในเขตเมืองโดยตรงเลยนะครับส่วน เริ่มเข้าสู่เขตชานเมืองเนี่ยจากวัดโบสถ์เข้าสู่ อำเภอเมืองเนี่ยก็เป็นพื้นที่ที่ มีพี่น้องประชาชนได้ออกมาร่วมนะครับในเรื่องของกิจกรรมครั้งนี้นะครับทั้งที่เป็นจิตอาสาด้วยทั้งที่ร่วมในขบวนด้วยนะครับ
ครับ
ที่สำคัญก็คือทุกคนพร้อมกันแต่งกายด้วยเสื้อสีเหลืองแล้วก็มีตราสัญลักษณ์ครับ
ครับ แล้วตอนนี้เนี่ยนะครับคืออันนี้คือที่ท่านผู้ว่าเล่ามาเนี่ยคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับแล้วก็รับธงท่านผู้ว่ารับธงแล้วก็เชิญไว้ในศาลากลางจังหวัดเรียบร้อยแล้วทีนี้วันพรุ่งนี้เนี่ยนะเห็นว่าจะมีกิจกรรมต่างๆมากมายเกิดขึ้นอยากให้ท่านผู้ว่าเล่านิดนึงว่าจะมีกิจกรรมอะไรบ้างครับ
ค่ะ
สำหรับในวันพรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องของการเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์72ธงนะครับ ซึ่งณขณะนี้ธงตราสัญลักษณ์เก็บรักษาไว้ที่ศูนย์ราชการนะครับที่ศาลาประชาคม พรุ่งนี้กิจกรรมเริ่มต้นแต่เช้าก็จะเป็นเรื่องของจิตอาสาพระราชทานนะครับที่ทำความสะอาดบริเวณศูนย์ราชการ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นแล้วก็จะเข้าสู่พิธีใน ที่ห้องประชุมที่ศาลาประชาคมเป็นเรื่องของพิธีสงฆ์ที่ทำพิธีในเรื่องความเป็นสิริมงคลนะครับหลังจากนั้นก็จะมีเรื่องของนิทรรศการ
ครับ
แล้วก็ฉายภาพยนตร์นะครับ ครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกิจกรรม เป็นการแสดงทางศิลปะวัฒนธรรมของ
ครับ
ส่วนต่างๆในพื้นที่ของจังหวัดพิษณุโลกนะครับซึ่งเป็น ที่เราเรียกว่าเราพยายามเลือกสิ่งที่เป็นการแสดงที่เป็นสัญลักษณ์ของเมืองพิษณุโลกมา
อา
เช่น เรื่องของ ลำมังคละซึ่งเป็นดนตรีพื้นบ้านของพิษณุโลกเลยนะครับ
อ๋อครับ
ค่ะ
เรื่องของการแสดงเทิดพระเกียรติต่างๆลำเทิดพระเกียรติต่างๆครับ
ครับ
ค่ะอย่างการ
จนกระทั่งถึงครึ่งวัน
ค่ะ ค่ะ
อ๋อครับ
การแสดงอย่างที่ท่านผู้ว่าเล่าให้ฟังอะค่ะอย่างเป็นแบบ เป็นหัวใจสำคัญของพิษณุโลกอย่างการแสดงรำมังคละใช่ไหมคะการแสดงศิลปะอย่างเงี้ยพี่น้องประชาชนจะเข้ามาร่วมรับชมได้ตั้งแต่ช่วงประมาณสักกี่โมงคะท่านผู้ว่าคะ
ใช่ครับ พี่น้องประชาชนสามารถมีส่วนร่วมได้ตั้งแต่กิจกรรมช่วงเช้าเลยครับตั้งแต่เรื่องของจิตอาสา
ค่ะ
พระราชทานในการทำความดีนะครับ
ครับ
ด้วยหัวใจในตอนเช้านะครับบริเวณพื้นที่ศูนย์ราชการทั้งหมดนะครับก็จะมี จิตอาสาและก็มวลชนเข้ามาร่วมในกิจกรรมครั้งนี้เพื่อเป็นการเทิดพระเกียรติของในหลวง นะครับหลังจากนั้นแล้วก็จะมีร่วมของพิธีทำบุญ
ครับ
นะครับแล้วก็จัดเรื่องของนิทรรศการต่างๆ
ครับ
เรื่องของภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรติ นะครับจากนั้นก็จะไปชมการแสดงต่างๆได้ทั้งหมดนะเพราะว่าพื้นที่การแสดงนั้นเปิดกว้างครับ
อ๋อครับ
อื มค่ะวันถัดไปก็จะเป็นการไปส่งต่อธงใช่ไหมคะท่านผู้ว่าคะวันที่14มิถุนายนนะคะ
อืม
ในวันที่ 14 มิถุนาเป้าหมายของ พื้นที่ส่งมอบธงของจังหวัดพิษณุโลกก็จะส่งต่อให้จังหวัดเพชรบูรณ์ครับซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เรา ได้ปรึกษาหารือกันระหว่างจังหวัดพิษณุโลกและจังหวัดเพชรบูรณ์ว่าจะส่งมอบในวันที่ 14 เวลา 11 นาฬิกาครับ
ครับ อา
จุดเนี่ยก็คือบริเวณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้ว
โอ้วัดดัง
ตำบลแคมสนอำเภอเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็จะมีผมแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการแล้วก็มีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ท่านกิตคงเมืองนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการเป็นผู้รับมอบกันตรงจุดนั้นที่บริเวณวัดพระธาตุผาซ่อนแก้วครับ
ครับ
ค่ะ
อา
คือนัดหมายจะไปถึงจุดนั้นประมาณ 11 โมงใช่ไหมคะท่านผู้ว่า
ใช่ครับคือพิธีจะเริ่ม
ค่ะ
11 โมงครับ
อา
อ๋อได้ค่ะงั้นสุดท้ายอยากให้ท่านผู้ว่าฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนค่ะทั้งของพิษณุโลกที่วันพรุ่งนี้ก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองรวมไปถึงวันถัดไปในการนัดหมายกันเพื่อเชิญธงไปส่งต่อให้กับจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
อืม
ครับสำหรับในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบนะครับ กิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์เฉลิมพระเกียรติก็จะเป็นสัญลักษณ์หนึ่งที่แสดงออกซึ่งความจงรักภักดีนะครับ เรื่องของการ รู้สำนึกในบุญคุณของสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ และที่สำคัญคือยกย่องพระองค์ไว้นะครับ ในฐานะที่เป็นศูนย์รวมใจของชาวไทยทั้งปวงนะครับ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแล้วกิจกรรมที่แสดงออกในวโรกาสนี้ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ พี่น้องประชาชนเนี่ยแสดงให้เห็นว่ามีความ เคารพเลื่อมใสหรือว่าศรัทธาในสถาบันพระมหากษัตริย์ผมก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่มีจิตใจนะครับ มา เทิดทูนสถาบันตรงนี้ แล้วก็เทิดทูนในหลวงของเราที่พระองค์ทรงตรากตรำทำงานเพื่อพี่น้องประชาชนมานะครับ ได้มาร่วมกิจกรรมทำความดีในโอกาสนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ได้ค่ะ วันนี้รบกวนท่านผู้ว่าเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ท่านผู้ว่าคะ
ขอบพระคุณนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ท่านผู้ว่าภูสิทธิ์สมจิตนะคะ
อืม
ก็เล่าถึงบรรยากาศในวันนี้บอกว่าอากาศตั้งแต่ช่วงเช้าเลยที่ไปรับธงก็เป็นใจนะคะ
ครับ ครับ อา ใช่ครับ
คือไม่ได้ร้อนมากอากาศกำลังสบายๆดีนะคะ
อืม ใช่
แล้วก็ฝากเชิญชวนพี่น้องประชาชนในจังหวัดพิษณุโลกนะคะ ไปร่วมกิจกรรมกันได้ พรุ่งนี้ตั้งแต่เช้าจะมีกิจกรรมทั้งจิตอาสา
ครับ
มีนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ
ภาพยนตร์เฉลิมพระเกียรตินะครับมีพิธีทางศาสนาด้วยนะครับ
ใช่ ค่ะ การแสดงศิลปะวัฒนธรรมของจังหวัดพิษณุโลกด้วย
อืม
ถัดไปก็จะไปส่งธงต่อนะคะ ให้กับทางจังหวัดเพชรบูรณ์ในวันที่ 14 มิถุนายนนะคะ